สวัสดีครับน้าๆแล้วก็พี่ๆด้วยนะครับรวมไปถึงเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับรับชม ดีเจ เจมส์ออนไลน์นะครับเจมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้นะครับเจมขออนุญาตนะครับแนะนำในเรื่องราวของเว็บไซต์นะครับ djjameonline.wixsite.com/station นะครับนี่คือเรื่องราวของเว็บไซต์นะครับที่อยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็คือฟังเพลงออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะครับกดคลิกเข้าไปฟังได้เลยนะครับ
อ้ายอยากสิไปถึงเหตุแบบนี้ ให้อภัยบ่ได้อีหลี เจ็บเทื่อนี้น้องสิไป
เรามาดูเรื่องราวของโทรศัพท์นะครับสมาร์ทโฟนกันบ้างนะครับก็นี่ก็คือรูปลักษณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของเว็บไซต์บนเครื่องสมาร์ทโฟนโทรศัพท์นะครับเนาะเราสามารถคลิกฟังเพลงออนไลน์ 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันได้เลยนะครับ
ความฮักที่มีคงบ่มีค่า เคยเฮ็ดให้มีน้ำตา บ่ต้องมาง้อน้องบ่ได้
เราสามารถเลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเทปที่เจมจัดไลฟ์สดตอนหัวค่ำนะครับซึ่งเราก็จะมาถ่ายทอดในวันรุ่งขึ้นได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ
เธอ โว้ ถ้ามึงอยากเมาเพื่อเอาความรักโยนทิ้งไป งั้นขอแก้วอีกใบ
แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นผู้สนับสนุนรายการนะครับแล้วก็ศิลปินนักร้องนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจมก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยที่อนุญาตให้เจมมาเปิดเพลงได้นะครับอันนี้ก็คือศิลปินคร่าวๆนะครับเนาะก็ฝากกันไว้ด้วย djjameonline.wixsite.com/station ครับ